โอเคมาเจอร้านตบผมนะตอนนี้มาถึงซาตัวแล้วนะครับนี่มาให้ดูร้านเดี๋ยวจะรีวิวร้านนี้ให้ดูนะครับวิวอยู่ในร้านนี่ชื่อร้านนี้เลยเดี๋ยวไปดูการทำงานของช่างนะฮะน่าจะเป็นช่างอินไม่อินเดียก็ปาก,กีนะครับโอเคเดี okay. ๋ยวเราเข้าไปเลยฮัลโหลบาทร์ไอวอนทูแครชอ่าไลค์ไทม์แม่ล่าโอเควิดีโอ โอเคนะเย้โอเคมาแล้ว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 นี่เราไปเจอร้านตัดผมนะฮะโอเคฮะวิดีโอวิดีโอวิดีโอเราเซอร์ไพรส์เซอ์ไพรส์ I from Thailand yes โอเคมามามา นะ่โอเคอ่ายูทูบ o ลยนะยู o ูบแฮงคัพเลยนะอะไรยูท b e นะโอเคมาแล้วนะมาเจอร้านร้านค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็กว้างขวางนะฮะโชว์ก็เลยนี่โอ้ร้านใหญ่มากโอเคโอเคมาเ้อสตาร์ทออกส e r v i ว้าวโอ้ดมีโชคอัพเลยลุกค้าเต็มร้านเนี่ยนะแต่อยู่พอมั้งเอสนะบังกลาเทศอ่าหรออยู่ที่ซาตัวนะฮะร้านซาลูอินซาตัวนะ ราคาเท่าไรไม่สนใจตัด่อนเลยหลอกไม่ซ้ำร้านไม่ได้นะครับตัดผมไม่เคยซ้ำร้านนะ ก็มันเป็นอะไรที่อนามัยดีนะสะอาดนะใส่ถุงนี่ก cage, bitch, alive, today, sure ็ทิ้งเลยสังเกตคนที่นี่จะหัวร้านนะคฮะเพราะนั้นเราอยู่ถูกที่เลย I want to do you. Same, same you. <laughs> Number one. รอในซัมดัมร้านไม่ได้นะก็่อทุกครั้งจะมาตัดพิซซ่าตัวนี้นะไอ้คือจะเปลี่ยนร้านไปเรื่อยนะไม่ซ้แล้วกาคือได้มาดูงานของช่างแต่ละร้านนะฮะว่าเขาทำยังไงแล้วก็หลายหลายชนชาตินะที่มาทำอาชีพนี้นะครับผมยังไม่เจอร้านคนไทยนะฮะเจอแต่ละ ประเทศอินเดียนะครับ ตรงด้วยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอหนึ่งน,นะแล้วก็ใช้ไก่หัดขอบนี่น่าจะกัดแล้วอ้เเีียยออะไรนะเบบี้เฟเ็เย่เย่ไฮไลท์เทปมาสก คลิปนี้จะให้ชมกันยาวๆเลยนะครับว่าจะดูงขั้นตอนการทํางานนะครับช่างครับ Ya, betul boleh Ketik kartu É um... any à any à anh ấy No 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 mì. No. Uh, name same. Same name. Oh, same name. Same name. Yeah. I am a barber in Thailand. Uh, no ham. No ham. <laughs> <laughs> same name a m barber. เอเอ็มบาร์เพิร์กอินไทยแลนด์ไอแฮปซาลูช็อกอินดูไบไอมาสัต

Eita, então é so, eita, é

jadi agaknya macam dia lagi, kita masih lagi. eh terus. mana? terus. อันนี้จบตัดผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการกันหน้าโกนหนวดแล้วก็ขับหน้านะฮะ